สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟ เรดคัพ ร้อนเย็น ชงให้ดู3แบบ3สไตล์เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีเนสกาแฟ เรดคัพ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เราจะมาเริ่มชงแบบแรกเลยนะครับ แบบกาแฟร้อนเพียวๆนะครับ กาแฟเรดครับ 1 ช้อนชา น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 150 ml เนสกาแฟ เรดคัพ เอสเปรสโซ่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แบบเพียวๆนะครับ ต่อไปจะเป็นกาแฟร้อนใส่นมนะครับ กาแฟเรดครับ 2 ช้อนชา น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 150 ml หอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้านะครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่น 20 ml นมข้นจืดก็คาร์เนชั่นเหมือนกันครับ 20 ml ต่อไปแบบที่3ครับ แบบกาแฟเย็น กาแฟเรดครับ 4 ช้อนชานะครับ น้ำร้อนจัดๆนะครับ 120 ml นมข้นหวานคาร์เนชั่น 40 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่น 30 ml นมสดเมจิ 30 ml นะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22ออนซ์นะครับ ท็อปหน้าด้วยนมข้นจืดนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนสกาแฟ เรดคัพ ร้อนเย็น ชงให้ดู3แบบ3สไตล์นะครับ กาแฟดำเพียวๆ กาแฟร้อนใส่นม และก็กาแฟเย็นนะครับ อร่อยทั้ง3แบบเลยนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานี รีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ